สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าดำครับ มื้อนี้ผมมาแนะนำนกด่างครับ ข้อด่างครับ ข้อด่างปีกขาวข้างละ4 เซนครับ 3-4 เซนแหละครับสองข้าง นี่เสียงขันครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวล่องเอาขึ้นพะเนียดให้เบิ้งครับ ตัวนี้เป็นลูก50ครับ ค่าล่มกลางไปจัดครับ เนี่ยครับ ข้างขาวครับ ข้างขาวแล้วก็ปีกขาว ข้างละ 3-4 เซนทั้งสองข้างเลยครับ เดี๋ยวผมลงมาให้เบิ้ง เนี่ยครับ สองข้างจะขาวกันครับ เดี๋ยวผมจะได้ล่องเอาขึ้นพะเนียดแล้วก็ล่องฟังเสียงดูฟังเบิงคารมมันเบิงครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่1 ใบเท่าเลยครับเป็นลูก50ครับ ผมเปิด1 ใบเท่าครับเดี๋ยวผมจะได้ล่องเอาขึ้นพะเนียดให้เบิงครับ นกบ่เคยขึ้นก็ อาจจะ ขันยากในจักหน่อยครับ โอเคครับก็ถือว่าพอใส่ได้ครับขึ้นครั้งแรกก็ถือว่าขันอยู่ครับ มันเป็นลูกผสมครับมันก็อยากตื่นในจักหน่อยแต่ว่าก็ยังขันคือเก่าครับ สำหรับนกด่างตัวนี้แต่ว่าเป็นกุกเดียวครับคารมจัดด้วยครับกลางไปจัดเลยครับ แต่ว่าเสียงโอเคครับเสียงนะเสียงจะเป็นนกเสียงกลางไปหาใหญ่จักหน่อยครับ โอเคครับถ้าชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ0626259983ครับ กดเบื้องน้ำดำด้วยครับสวัสดีครับ